แล้วก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ โดย
ออกมาสิตำ
เพราะว่ารถล่ามยันมันสูงเนาะ
โดย
บัดเวลายกถอกดินเนี่ยยัน มันต่ำคือเฮือน ก็เลยเฮ็ดอันเดียวก่อน
เดียวก่อน
โดย กับสำบายดีสำบายดีและสวัสดีเด้อแฟนพี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะเป็นภายในหรือต่างประเทศทั้งสาวไลก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวไลพะเลาะคือเก่าแฟนพี่น้องเลยเนาะ โดย ก่อนพบพ่อกับสาวไลมานี้กับเพื่อนเนาะก็ได้เดินทางมาบ้านน้องอุทัยแฟนพี่น้องเลยเนาะ ก่อนสาวไลสิเดินทางเข้ามากับสาวไลได้แบกกินเพอแฟนพี่น้องเลยเนาะ โดยสาวไลไปกินเพอเนาะแล้วก็ทางสาวไลก็ได้ซื้อเพอมาฝาก ทางแม่ตู้น้ำเนาะแฟนพี่น้องเนาะ โดยซื้อเพอมาฝากแม่ตู้เนาะ ทางแม่ตู้ว่าอยากกินเพอเนาะแล้วก็ได้ซื้อเอ็มร้อยมาหาทางสร้างน้ำแฟนพี่น้องเลยเนาะ การที่ซื้อเพอกับเอ็มร้อยเนี่ยก็บ่แม่นเงินผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายดอกแฟนพี่น้องเลยเนาะ ก็คือว่าเงินในกระเป๋าสาวไล่เองเนาะแฟนพี่น้องเลยเนาะ โดย ก็มีของติดไม้ติดมือมาเด็กๆน้อยๆเนาะแฟนพี่น้องเนาะ การที่เรามาถ่ายคลิปหรือถ่ายทำเนาะ เราก็ไปแต่ละเฮือนเราก็ซื้อของไปฝากเล็กๆน้อยๆเนาะแฟนพี่น้องเลย ก็คือว่าน้ำจิตน้ำใจเนาะ โดยก็มีบ่ดวงบ่ลายเนาะแฟนพี่น้องเลยเนาะ โดยทั้งตอนนี้สาวไล่ก็สิได้เข้าไปหาทั้งครอบครัวน้องอุทัยเพิ่นก่อนเนาะแฟนพี่น้องเนาะสิได้เอาเพอเข้าไปให้ทั้งแม่ตู้ก่อน <laughs> ก็คือว่าเพอก็ซื้อมาก็สิอืดบ่ได้แฟนพี่น้องเลย โดยไปไปหาไปส้มกันนะเนาะแฟนพี่น้องไปเด้อเนาะแฟนพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปหับไปส้มบ้าน น้องอุทัยนำกันเด้อเนาะแฟนพี่น้อง โดย สิได้เอาเพอกับเอาเอ็มร้อยไปให้ทั้งสร้างก่อนแฟนพี่น้องเลยเนาะ ว่าสไลด์ผ่านน้ำมาหดทางก็ก็เลย ไล่กินเพอเนาะแฟนพี่น้องเลย ก็ได้ซื้อเพอกับเอ็มร้อยมาฝากทั้งสร้าง ติดไม้ติดมือมาเด็กๆน้อยๆแฟนพี่น้องเนาะ โดย อืมแฟนพี่น้องเลยเนาะ ก็มาทางบ้านน้องอุทัยก็คือว่า เสียงหลังปุ้งปังปังอยู่แฟนพี่น้องจักช่างประเทศอย่างแน่เนาะโดย โอ้เฮ้ย นี่กันรถเพิ่นจะพากันไปทางไหนเนาะแฟนพี่น้องเลย อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็คือว่าเสาไฟ เสาไฟเฮือนน้องอุทัยเนี่ยก็คือว่ามากับบ่ได้ไกลปานใดพ่อแม่พี่น้อง โดย จากแบบทางเสาใหญ่ทางพุ่นเนาะก็คือว่า ผ่านมาสองลักพ่อแม่พี่น้องเลย โดยสองลักหลังที่สามก็แม่นลักที่สามก็คือว่าใกล้ๆเฮือนน้องอุทัยเนี่ยเนาะแล้วก็เลยเกาะต่อเข้ามานี่ โดย โดย เข้ามาทางหลังบ้านมานี่ โอ้ย โอ้ไม้ทางนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ เลยคือว่ากี่วันมีแต่ทาง หน้าบ้านเพิ่นไม้ทางนี้เพิ่นก็เอามา โดยเนาะ เรียบร้อย อืม
บ่ดมยาบ่ดมได้บ่ได้
อ้าวประตูคือไอแท้น่ะ โอ้
กินยา
กินยา
กินยามันไหน
อืมกินยาแล้วไอ
เออ
โดยโดย
บ่ดมกินยาสูบยาอะไร
ค่อยหดเลยนี่
ฮะ
หดมองมอง
ฮดเลย
หดเลย
หกมื้อสิบเทื่อแล้วแหละ
โดยโดยสบายดีเด้อเบิดทุกคนเนาะ ไหนนั่งพักผ่อนมาไอ้ โดย
ไม่ไม่
โอ้โหทั้งไอ้สร้างไอ้ใหญ่เฮากับ
อือคือลงไวแต่บ่อันพุดนะ
ก่อไปอีกแล้วเนาะ โดยสบายดีไหมตู้
เออสบายดี บ่ได้ใส่เกียวดอกเนาะเอาได้
โดยโดยเนาะ โอ้กินข้าวแล้วว่าสามีตู้
กินแล้ว
เอ้ ยกินแต่แต่พุ่นแล้วบ่ยอมยอมเต็มดอกเขากินข้าวดม
อืม
กินละปั้นละซองเขาก็ไปทางใหม่ละ แล้วก็กินอีกพะจ้ะ
โอ้แล้ว เฮาก็เลยซื้อเผอมาผากเจ้าแล้วแม่ตู้เด้อ
เออ
โดย
หาหากินเนี่ยมันแบบนี้
ไปกินแล้วยองหรอ
ฮะ
กินเหรอ
บ่ผู้ไปกินทางอัน ตัวหน้าโรงเรียนมอคอพ่อตู้เอ้ย
โอ
เอ้อ
อะตู้
เอิ้นอีนางเว้าอยู่ได้
บ่
มันไปซื้ออยู่ขอบใจลูก
โดยโดย เขาให้เพิ่นแยกน้ำให้ยันเฉดมันคุยเพื่อมาฮอด <laughs> โดยเนาะเดี๋ยวเอา
เออบนทางเฮือนเท่าพะมีมันบอก
โดยแม่นแหละแม่ตู้เอ้ยทั้งนั้นแล้ว
เออ
ลองเจ้ายังบ่เคยกินเทื่อบ่หั่นน่ะ
ฮะ
เคยกินแต่ทั้งลักสิบสองพี่
แซ่บ กินแต่ในนี้แหละ
โดยโดย ลองแกะไข่ปรุงกินลองเบิ่งเด้อ
บ่ได้ไปแต่เบื่อเทื่อ
จักแซ่บบ่แซ่บ <laughs>
อยากกินแซ่บบ่ฮะ
ก็ธรรมดาอยู่แม่ตู้เอ้ยก็แซ่บอยู่
ฮะ
ก็ซ้ำเพอแหละเนาะ <laughs> โอ้เอ็มร้อย
สามคน
สามคนจะได้ซื้อเอ็มเอ็มชื่อเอ็มร้อยมานำมื้อนี้ไปให้ทางลุงช่างเพิ่นก็ได้ตู้เด้อ
อ่า
โดยโดยก็เพิ่มขึ้นอีกเลยเนาะ
เพิ่มอีกแล้ว
อ่ะท่านได้แกะกับก็ว่าใส่ลุงช่างอะนะ ได้อยู่เนาะ โดยโดย ก็คือว่าท่านได้แกะกาบค้านออกแต่ทางลุงช่างเฮาก็ก่อขึ้นไปแล้วเพิ่นว่าเนาะ โดย นะลุงซื้อเอ็มร้อยมาฝาก
เจ้าขอบใจขอบใจ
โดย
เอา
ก็กินข้าวกินน้ำได้ติบ่
โอ้ยแล้วแหล้ว
แล้วเลยเนาะ กินเอ็มร้อยต่อซะ
สามหมื่น
<laughs> โดย
สี่หมื่น ห้าหมื่นหกหมื่น
เอาไปเอาขี้ดินได้ใช้ใส่ขึ้นเฮือนนี่
นี่ขุดในหันน้อยหนึ่ง
ขุดในข้างบ่
ว่าจะขุดเอาห้องน้ำ
โอ้ทางพุ่นบ่ ป้าพุ่นละทางอ้ายเฮาขุดอยู่พุ่นน่ะบุ่มบุ่มอยู่พุ่น
มันที่ฮอดหกร้อยแล้วนี่
โอ้ หาก็ได้ห้าร้อยติ
ถ้าก็ได้สี่ร้อยห้าสิบนี่
หาก็ได้สี่ร้อยห้าสิบ ยังอีกบ่เฮิงบ่ คือเฮ็ดเบิดปูนน้ำดุงสร้างก็สิได้เมื่อบ่ดุง
ยัง
ยังบ่ คือเฮ็ดไปอีกก่อนเนาะ
ไปก่อน
เฮ็ดท่าตะเวนตกดินจึงท่าบ่เห็นหุ่งพุ่นนะ <laughs> โดยโดย เดี๋ยวไปเบิ่งทางอ้ายเพิ่นขุดอันนั่นก่อนเพิ่นสิขุดหยังเฮ็ดขุดเฮ็ดห้องน้ำบ่ โดย เบิ่งก่อนทางอ้ายเฮาจักเพิ่นขุดดินเฮ็ดหยังให้พี่น้องเอ้ย อืม โอ้ได้บ่นั่งคักแท้น่ะ <laughs>
โอ้หินน่ะขุดยาก
โอ้มันเป็นดินแข็งบ่
โดย
โดย
เป็นดินหินน่ะ
แบบขุดที่น่ะเพิ่นสิเอาจักเม็ดอะ
เม็ดไป
เม็ดปลาย โดย
มันสี่ห้าสิบนี่แหละ
อืม ก็คือว่าขุดแล้วก็เอาขี้ดินนี่ขึ้นไปใส่ทางในบ้านเลยเนาะ
คือสิแม่น
โดย เอาอ้ายนี่ก็มาขุดนำกันนะบ่เปลี่ยนกันขุดบ่นี่
อืม
โดย
อ๋อคือว่าขุดผู้เดียวก็บ่ไหวแล้วเมื่อยแล้วเนาะดินแข็งซับ
ฮะ
มาขุดนี่
บอก
บ่
<laughs> ประตูคือบ่อยากขุดตู้
บอก
บ่
นี่ไง
เจ็บแอวอ๋อ
ถ้าสแกน
โดย
พูดเหมือน มันได้
บัดขุดจากทางเทิงลงไปบัดไข่แน่เนาะอ้าย
แม่
บัดลงไปฮอดลุ่มแล้วมันเป็นดินแห่มันแข็ง หลอนปิงปิง
เป็นหิน
โดย ไข่ดอกขุดเลิกปานใดก็บ่มีน้ำดอกเนาะอ้าย เพราะว่ามันเป็นดินหินแข็ง เนาะทางลุงสร้างเฮาก็ก่อผู้เดียวไปก่อนเพิ่นว่า ขี้ดินจากขุดของน้ำเพิ่นก็ได้ส่วนขึ้นมาใส่ทางในเฮือนน้องอุทัยแหละเพิ่นพี่น้อง โอ้ย โอ้ทางแม่ตู้ก็แกะเพอกินนะเพิ่นนะ แข็งแห้งบ่อ้าย เจ็บฮอดมือพุ่นแหล้วเนาะ
ปวดเบิดละมือ
โดย
แม่แม่มันเนาะ
ฮะ
เอาหูหยวกมันเนาะ
ก็กล้วยบ่
เออนึ่งกินได้นี่
โอ้
นึ่งกินได้
หนึ่งกินได้บ่ยอดกล้วย
ได้
ได้บ่
อืม
โอ้ดีเดี๋ยวกินได้
อ๋อพวกนี้อ่อนไหมก็
อืมโดยโดย
เอาไปนึ่งกิน
ป้าหันแล้ว
โดย ทางดินบล็อกเพิ่นเอาดินบล็อกนี่ไปก่อนเนาะ โดย
บอก มันที่แน่ แทบเลย เออ อ่อน
นี่มาพดหนึ่งใจ
เนาะนี่เนาะ
เอาอันนี้ก็คือคุดนี่ลุง
ที่แรกว่าสิขุดหนีที่จนว่ามันใกล้เพื่อนเพิ่นก็ย้ายไปอีก
อ๋อครั้งแรกมันสิคุดนี่บ่เฮ็ดของน้ำนะ เดี๋ยวมันใกล้เฮือนโพดว่าติ
เออมันเหม็นเพื่อนเพิ่นว่ะ
โดย โดยย้ายลงไปทางอ่างพุด
ย้ายลงไปน้อยหนึ่ง
โดย จะว่าว่าคุดชวนขึ้นนี่สิแบบสบายสบายเนาะ <laughs> ชวนปึ๊บปึ๊บขึ้นนี่ หากถ้าคุดบางนี่คือสิดินบ่แข็งปานใดตินี่บ่
โอ้มันเดียวกันแหละ
อันเดียวกันบ่ อืมโดย อืม อันนี้มีหยังฉานี่แองเป่า
อือเอา
โดย
อืมพวกที่ถังไม่ใช่
<laughs>
ไหลไปเลยเลย
พอตู้หรือว่าไปเลยเนาะดุงช้างเนาะ โดย
ไม่ใช่ใส่น้ำ
ก็มันก็บ่ได้ใส่เปลืองปานใดเนาะลุง
บ่แม่นเอาเทเออถ้าเทแม่น
อืมเพราะว่าคำเฮาเทน่ะเปลืองน้ำเนาะ อันนี้เฮาใส่กอใส่ เทคานเล็กน้อย ก็แบบไม้ค่ามันนี่คำว่าถ้ามันบ่แห้งคักก็แม่นบ่ได้แกะนะมื้อนี้เนาะ
บ่ได้แก้มืออื่นถ้าแก้มืออื่นไป
อืมโดยโดยก็บ่อื่นจังได้เก็บเนาะลุงช่าง
มันบ่มีแนวเฮ็ดก็เฮ็ดไป
โดย
ถ้านั้นมันสิได้มื้อ
เฮ็ดสามคำเนาะ
ห้ามคำ
<laughs> โดย ก็อันนี้แหละนี่ก็เพื่อสิแล้วก็เฮิงเติบอยู่ดอกนี่ก็
เดี๋ยว
ยัน บัดเข้าอัน ยามหลับหน้าคักๆก็ยามบ่แล้วจังเนาะลุงช่าง
แล้วอยู่
แล้วบ่ โดย ยันว่า <laughs> โอ้โดยโดยเนาะถ้าแบบว่ามีครบเบิดทุกอย่างนะเนาะลุง โดย ทางลุงเพิ่นก็ค่อยเฮ็ดค่อยก่อไปเรื่อยๆพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ นี่เพิ่นก็ก่อแบบนี้แหละเนาะเอาขี้ดิน ปูนโปะไปเรื่อยๆ ถ้าแบบไผก่อบ่เป็นนี่ก็แม่น เรียงดินบล็อกบ่เพียงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ อันนี้ทั้งลุงสร้างเพิ่นคือว่ามืออาชีพเลยเด้นี่เนาะ เฮ็ดดินบล็อกดินหยังแบบเพียงไปเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าทางลุงเพิ่น ไม่ ตีแบบคานนี่ก็เพิ่นว่าว่ามื้ออื่นจั่งสิได้แกะเพิ่นว่าเนาะ โดย ทางแรกเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดก่อขุดก่อของน้ำทางนี้แหละพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่ามันติดกับเฮือนโพดพุ่นแหละเนาะ โดยเพิ่นก็เลยย้ายลงไปพู้นเนาะทางหลังแท่งพู้นแหละ โดยโดย เฮาก่อเนี่ยก็ต้องลำเบิ่งคักๆแล้วเนาะลุงเนาะย่านแบบมันโซนก้ายโซนครัวบ่
นี่แหละมันบวกบ่เป็นนะตัวหน่อย
เออค่ะมันโบกก็แบบต้อง บ่อนใดมันรูปเขาก็ต้องใช้ปูนละลายแล้วค่ะเนาะ
บวกก็บวกที่บ่ได้อีกแหล้ว
อืมโดยโดย
เป็นสวดซ้ายสวดขวาก็ได้
เฮ็ดบ่เป็นโลดแล้วเนาะ ใช้ไม้คือนั่นคือขึ้นอันเดียวซะดุง
เจ้าจะไม่ขึ้นบ่ได้ดอกเราจะเอารถแรงเข้ามาเลยได้เอาดินมา
อืม อ๋อเวลาดินมาแล้วสิแล่นเข้ามาถอกอ้าเลยบ่
เนี่ยเนี่ย อยากเขายกด้ามบ่เถอะอันบูวิท
อ๋อเพื่อเฮ็ดเพื่อไว้เนาะ
อ่าใส่ เฮ็ดใส่คือคือเมียน ย่าน
โดยโดย
เขาถอกมันสิต่ำ
เพราะว่ารถลามยามมันสูงเนาะ
โดย
บัดเวลายกถอกดินเนี่ยยัน มันต่ำคือเฮือน ก็เลยเฮ็ดอันเดียวก่อน
เดียวไปก่อน
โดย มีแต่สิก่อไปเรื่อยๆนะก่อนเนาะ
ก็ได้ก็ได้เทปขางนั่นแหละ
ก็คือทางหน้าวัดโลกเพิ่นก็ปล่อยไว้ให้ทางรถเข้าเนาะ
ให้รถเผาก่อนครับ
โดย
เทคาน
อืม
ข้างในก็เอาดินเขาเตรียมจะได้เทคาน
โดย มีแต่ว่าก่อหอบข้างไปนะก่อนเนาะ
ก็ได้ทั้งขาง
โดย เดี๋ยวให้ทางลุงสร้างเขาเฮ็ดเวียกก่อนไป ถามแม่ตู้กินเพอก่อนเป็นจังไดเพิ่นกินเพอเนาะฮ้านนี่เพิ่นบ่เคยกินจักเทื่อเพิ่นว่าลุงสร้าง เพออยู่อัน ฮ้านต้นหน้าโรงเรียนมขค่ะ
น่าก็ดูคงแล้ว
โดยทั้งแม่ตู้ว่าบ่เคยกินเทื่อเราเคยกินแต่เพอทั้งบ้านรักสิบสองแล้วว่ะ <laughs> เดี๋ยวไปถามทั้งแม่ตู้ก่อนเป็นจังไดเนาะแต่ละฮ้าน คนเองอีก คนไปแต่ละเทื่อเอาจักอันก้อนนี่ลุงสร้างเต็มล้อนี่
เอาก้อนสิบก้อนนะ
โอ้แล้วแต่เนาะ
มันใช้ได้เท่านี้
โดย ใส่ลายก็บ่ได้ล้อเพิ่นก็อยากมันอยากน้อยเนาะลุงเนาะ โดย ที่แม่ตู้กิน เป็นไรแม่ตู้
แซ่บอยู่เนาะ
แซ่บอยู่บ่ห่านนี่นะ
แซ่บกว่าห่านตัวนี้อีก
เอา
ลักสิบสองนี่
แซ่บกว่าห่านทั้งลักสิบสองอีก
โดย
โดย จะเทเบิดได้บ่น่ะ กินเบิดอยู่บ่แม่ตู้
หึ
กินเบิดอยู่บ่ฮะ
บ่เบิดเด้ยาได้เกียร์หันเกียร์นี่เด้
บ่เบิด แม่นให้น้องอุทัยกินน้ำ
เนาะ
แต่ให้น้องสาวไปทางไหนน้องสาวอุทัย
นอน
เพิ่นพักผ่อนบ่
เมื่อย
โดยโดย
เมื่อยแล้วก็นอนจนไอ้บุญขึ้นมา
อืมโดยทั้งเพิ่นโทรมาบ่ โดยโดยเนาะป้าจังนั้นก็เฮาสิได้เมื่อแล้วตู้เด้อ
เออ
โดย
เมื่อแต่เว้นนางอันนั้นฝนสิตก
ฮะ มีหยังตู้
เมื่อแต่เว้นฝนสิตกนี่สิไปบ้านสายบุญอยู่บ่
บ่บ่ได้เข้าตู้เลยก็คือสิเมื่อบ้านเลย
โดย
โดยญาติฝนตกห้ามเลยเนาะตู้เนาะ
อืม
แม่น
ฝนสิมักตกช่วงตอนค่ำๆโดยป้าจังนั้นหาเมื่อแล้วตู้เด้อ
เออนะ
เออ
โดยสบายดีไหมตู้กับพ่อตู้เด้อ
สบายดีลูก
โดย โอ้ทั้งไอ้สร้างลุงสร้างกำลัง
โอ้ยอยู่ดีมีแฮงไรเอ
บุกบืนกับ้
ยผม
เรื่องเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านน้องอุทัยอยู่ให้พี่น้องเนาะ ไปเมื่อแล้วลุงสร้างเด้อ โดยสำบายดี โดยเนาะให้พี่น้องเนาะ
เมื่อแท้ว่ะเนาะ
โอ้ว้าว
เมื่อเท่แล้วบ่ได้เมื่อ
เมื่อแท้ว่ะ
<laughs> โดยโดย
เมื่อดีเมื่อแท้เลย
ตา
พอดอกก็ตะวัน
ทั้งลุงสร้างเพิ่นก็เกาะก่อไปแต่ทั้งข้างริมให้พี่น้องเนาะก็คือว่าบอนหนทางโล่งนี่ทางลุงสร้างว่าไว้ เฮ็ดทางรถบัดเวลารถแก่ดินเข้ามาเนาะสิได้ถอกเข้า เฮือนน้องอุทัยให้พี่น้องเนาะ โดยทั้งคือเพิ่นก็ว่าสิได้ตีรอบๆข้างแต่ก่อนเนาะ แต่ยังบ่ทันได้เฮ็ดตอนนี้เนาะแต่แต่รอเอา เอารถแก่ดินเข้ามาก่อนให้พี่น้องเนาะ โดย ป้าเพื่อนพี่น้องเนาะก็สิประมาณนี้แหละเพื่อนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สไลด์กันได้ปลดขอตัวปิดคลิปก่อนเพื่อนพี่น้องเนาะไปพ้อกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดย สไลด์ขอมกขอบใจที่รับชมคลิปสไลด์แต่ต้นจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเนาะเพื่อนพี่น้องเลยเนาะ โดยทั้งสไลด์ก็จะกล่าวคำว่าสบายดี